โอเคมาละ ก็อย่างที่เพื่อนรู้นะว่าวันนี้มี Zhongli และมีตัวใหม่มาด้วยนะครับอ่า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคสิบรอบเดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วกันนะ Zhongli ขอละมาเร็วๆเลยแล้วกัน แต่เหมือนถ้าตามสูตรของผมสูตรของผมนะฮะยี่สิบโรแรกขอเปิดเป็นทีละครั้งยี่สิบโรแรก เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ผมลืมผมลืมผมลืมนี่แหละ <laughs> นี่คือจุดสุ่มของเรารอบอันนี้นับเป็นรอบที่สิบสอง โอเคยัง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  รอบที่สิบสามเราเอาแค่ยี่สิบรอบพอนะแล้วจากนั้นเราก็จะคูณสิบไปเลยนะ รอบที่สิบสี่ ถ้ามันแปลกๆใช่ไหม ยังยังยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีโอกาสให้ลุ้นอีกเยอะนะยังมีโอกาสให้ลุ้นอีกเยอะ อืมยัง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  โอ้รีบกดไปหน่อย อืมอ่ายัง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  ช่วงหยุนมาโอเคยังไม่มีไม่เป็นไรหมายถึงมีแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ตันนะฮะ ยังยัง โอเครอบสุดท้ายของการสุ่มแบบเดี่ยวแล้วค่อยกลับมาอีกทีนึง โอเคเหมือนจะออกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคูณสิบนะฮะคูณสิบรอบที่สามสิบ อ่า เลเซอร์ไม่เอามีครบแล้ว รอบที่สี่สิบ อ่า และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม Genshin Impact อยู่นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย The Hunt Shop ซึ่งทางร้านเองก็จดในนามบริษัทแล้วนะปลอดภัยแน่นอนหายห่วงนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วทางร้านเองก็ยังเติมในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกถูกกว่าเติมเองมากๆด้วยเช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าหากแค่นั้นยังไม่พอนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โค้ด KappaBoi หรือว่าแจ้งว่ามาจากช่อง KappaBoi นะทางร้านเองก็จะมีส่วนลดให้เพิ่มอีกด้วยนะฮะทางร้านก็ใจดีมากๆในการลดราคาให้กับลูกค้าที่มาจากทางด้านช่องของผมนั่นเองเนาะและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะเพื่อนๆก็สามารถติดต่อได้เลยนะทางร้าน The Hunt Shop ใน Facebook นั่นเองเนาะ รอบที่ห้าสิบ โอเคอ่าเลเซอร์อีกแล้วเหรอ ดูของผมอาจจะเดี๋ยวนะตัวใหม่ยังไม่ได้นี่รอบที่หกสิบแล้วนะรอบที่หกสิบแล้วนะอย่าการันตีนะขอร้องโอ้โหแม่งเอ๋ย เครียดเลย โอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่ขอบคุณ อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่ แล้วผมลืมกดข้าม อย่างน้อยผมก็ได้ตัวใหม่นะ รอบที่เจ็ดสิบนะ รอบที่เจ็ดสิบ ขอละ โอ้โหการันตี ต้องติด soft pity แน่ๆเลย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ต้องออก soft pity อ่า อ๋ออย่างน้อยก็ได้ Chongyun สองตัว soft pity ลีนะ รอบที่หนึ่ง ข้ามไปเลย ผมรู้อยู่แล้วแหละไม่ออกหรอก ตอนนี้คือดวงแห่งซวยมาก สอง สาม สี่ แล้วก็รอบที่ห้า ซึ่งมีโอกาสอยู่นิดนึง แต่รอบถัดไปจะเป็นโอกาสสูงกว่านี้ โอเค รอบ รอบหลังจากเนี้ยจะมีโอกาสสูงมากๆในการออกแล้วนะ รอบที่เจ็ดสิบหก มีโอกาสสูงมากที่จะออก โอเค อยาก <laughs> รอบที่เจ็ดสิบเจ็ด โอเคมาละ ช่อง Mona อีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ โอเค อย่างน้อยตัวตัวถัดไปก็การันตีแล้วแหละ โอเคแหละ ต้องโอเคแล้วแหละจังหวะนี้ แม่งเลย กลับมาที่ ยี่สิบโลแรกนะครับ ชีวิตเนาะชีวิต คือผมต้องหลุด rate เป็น Mona อย่างเดียวเลยเหรอ หรือว่ายังไง คือ คืออยากทำอยากให้ผมทำ damage หลักล้านให้ได้ว่างั้น ใช่ไหม ถึงมันออกแต่ Mona เนี่ย ตั้งแต่ตู้ชายและตู้ชายก็ออกแต่ Mona ไม่เข้าใจเหมือนกันอ๋ออย่างน้อยก็มีดีลุกออกมาหนึ่งตัว แต่หลุด rate ส่วนใหญ่คือ Mona ล้วนๆเลยเนี่ย ตายแต่ชีวิต อืมอย่าง โอ้โหเลเซอร์อีก อ่า ก็เข้าใจนะว่าเป็นลูกรักของผมแต่แบบ ตันแล้วอ่ะ ขอ ขอตัวใหม่ ขอตัวใหม่เถอะนะ โอเค อาจจะยัง ตัวใหม่ ตัวใหม่ ฮัลโหล bro ไม่มีตัวใหม่เลยเหรอ เอ่อ ของม่วงก็ออกน้อยมาก น้อยแบบ น้อยมากแบบ โอ้โห ออกน้อยอะไรเช่นนี้เนี่ย อะไรวะ โอ้โหไม่เห็นของม่วงเลย ต้องม่วงแล้วแหละอ่ะยาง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 อ่ะจังหวะนี้ต้องม่วงแล้วแหละ ขอบคุณ โอเคอย่างน้อยก็เป็นช่องหยุน อีกสองรอบแล้วจากนั้นผมผมสุ่มทีละสิบต่อนะฮะ โอเคใครอะ อ้ายไม่เป็นไรต่อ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  อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด ฝืนยิ้มไปเท่านั้นแหละจริงๆ <laughs> ชีวิตบัดซบ อ๋อดาบที่หัวที่สุดที่ผมไม่จำเป็นต้องใช้นอกจากเป็นโนเอล แล้วผมก็มีตันเลยด้วยตัวใหม่อ่ะคือจะออกสีดาวออกตัวใหม่ได้ไหมฮะเอาให้มันแบบสมน้ำสมเนื้อกับการที่มีคำว่า rate up หน่อย อ๋อ รู้สึกแย่ รู้สึกแย่มาก เลเซอร์อีกแหละ นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดเลเซอร์มันปั้นเกินหกดาวได้นี่เลเซอร์ผมน่าจะแบบสิบสิบสองดาวแล้วมั้งเนี่ย ทองไหม ไม่มีก่อนด้วยโอ้ยตายแล้ว วันนี้ได้เสียเยอะแน่ๆเลย อ๋อขอบคุณตัวใหม่ อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มานะ อย่างน้อยอะนะ ไม่มีออกก่อนเลยอะ ยังไม่ออก ไม่มีออกก่อนจริงๆนะเนี่ย <sighs> ได้เวลาทำใจยาวๆและส่งไปยาวๆอ๋อโอเค อีกกี่ตัววะตัวใหม่อีกสี่ตัวนะถึงจะครบหกดาวตอนนี้ผมแบบนั่งแช่แล้วคือแบบอืม อะไรก็ช่างมาเฮ้ยรู้แล้วแหละไม่ออกหรอก เลเซอร์อีกด้วยสวยสวย ผมละเกียดเกลียดดวงตัวเองโอ้อย่างน้อยก็ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งโอเคขาดอีกสามตัว แต่แบบ ไม่โอเคนะไม่โอเค ดวงอย่างนี้มันไม่โอเค ไม่โอเคเลย รอบที่เจ็ดสิบห้าโอเคเรามาถึงจุดที่ทุกรอบจะเป็น soft pity อีกแล้วนะครับมันถึงเวลาที่มันควรใกล้ออกแล้วรอบที่เจ็ดสิบหก โอเคอ่ะ รอบที่เจ็ดสิบเจ็ด โอเคยัง เกลือกว่าที่คิดนะเนี่ยรอบที่เจ็ดสิบแปด ขอบคุณ ต้องเป็น อ๋อตกใจเฉยๆคือมันแบบไม่เคยเห็นไงผมก็เอ๊ะใช่ Zhongli บอกว่าไม่เห็นรูปร่างลักษณะเลยคือแบบ background มันใหญ่มาก ตกใจไปแป๊บหนึ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ กว่าจะได้แม่งได้คนยากเลย ไปยืนตรงไหนในถ้ำดีนะไอ้ตรงนี้วิวสวยดีเอาตรงนี้แล้วกันวิวกำลังดี เราจะมาต่อกับอาวุธกันต่อนะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผมก็โชคร้ายเหมือนกันนะเนี่ย เก้าหน้าเลยเนี่ยเก้าเป็นห้าสี่ห้าสี่เป็นห้าห้า ห้าห้าอีกนิดหน่อยนะอีกนิดหน่อยห้าห้า เอาไป เอาแบบทีละรอบไปเลยแล้วกัน ห้าหก โอ้โหเดี๋ยวว่าทีเดียวได้ถ้าทีเดียวได้นั้นจะหล่อมากทุกโค้ดมาทำเพื่ออะไรเนี่ย ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ อย่าอย่ากินตังเยอะขอร้องแหละผมจะได้ไปส่งตู้ Zhongli ต่ออีกสักรอบ ขอร้องแหละ ไม่ หกเอ็ด หกสอง เฮี้ยเลยเนี่ย หกสาม หกสี่โอ้โหเบล หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ดสิบ ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้วผมใกล้จะหมดเนื้อหมดตัวแล้ว รอบที่เจ็ดสิบเอ็ดออกอย่างงงๆไม่ได้ดูอะไรเลยเมื่อกี้คือแบบบังเอิญกดข้ามมาด้วยนั่นและประเด็นคือตรงด้วยนะตรงกับที่ผมต้องการแปลว่าเขาอยากให้ผมสม Zhongli ต่อถ้าสามดาวมาจะดีมาก อ๋อ ถ้ามันไม่รีบออกคือผมก็ไม่มีแววแล้วแหละจริงๆถ้ามันไม่รีบออกผมก็ไม่มีแววที่จะได้แล้วแหละ ตันยังไม่ในช่องหยุนเนี่ย โอเคอาจจะตันแล้วแหละถ้ามาอย่างเงี้ย ทำไมตัวใหม่ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นบ้างวะ อ๋อยังไม่ตันด้วยเหรอโอ้แต่น่าจะตันแล้วนะเท่าที่ผมรู้สึกเนี่ย ก็ละ อ้าอย่าง มาทำไมเนี่ยสมุด อ๋อตัวใหม่อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าในรอบเนี้ย ไม่รู้ว่าเพชรจะพอหรือเปล่าด้วยซ้ำ โอเคขอบคุณ แม่งไม่ออกก่อนเลยวะเนี่ยใครไม่ทำดวงให้ผมวะเนี่ย โอ้โห อยากจะร้องไห้ดังๆมึงอะควรตันได้แหละ รอบที่ห้าสิบ ยังไม่ออกอีกโอ้ เสียใจไปก็เท่านั้นนะ รู้อยู่แล้วแหละว่าดวงของผมมันมันไม่ได้วันเนี้ยวันนี้มันไม่ได้ ตัวใหม่ก็ไม่มีด้วย รอบที่หกสิบแล้วนะรอบที่หกสิบแล้วนะ แม่งเอ้ย soft pity อีกแล้วแน่ๆเลยเจ็ดสิบห้า เลเซอร์อีกแล้ว ตัวใหม่ตัวใหม่ฮัลโหล ขออีกอันหนึ่งก็ได้ถ้าสองอันจะดีมาก อ้าว แม่งเลยไม่มีไม่ นี่ที่สุ่มมานี่คือไม่ออกก่อน soft pity เลยนะมีแต่เจ็ดสิบห้าขึ้นไปเท่านั้นเลยเนี่ย อ้าวดวงผมแม่งสุดยอดจริงๆเลย ดวงผมนี่แม่งสุดยอดจริงๆชอบดวงตัวเองจริงๆเลยนะ เอ้ยเลเซอร์เอาไปเอาเข้าไป เอ้ย อันนี้เจ็ดสิบสี่แล้วนะอันนี้เจ็ดสิบสี่อันนี้รอบที่เจ็ดสิบสี่เอ้ยโอเครอบที่เจ็ดสิบห้า อันนี้รอบที่เจ็ดสิบห้าโอเค หลังจากนี้มันควรออกแล้วแหละแต่แบบแม่งไม่ออกก่อน soft pity เลยสักรอบใจร้ายกับผมเลย รอบที่เจ็ดสิบเจ็ด <laughs> ขอบคุณ Zhongli นะขอร้องขอร้อง ออกก็ช้า แถมยังหลุดเลทอีก ผมมากับ สามหมื่น ยู ซี เพื่อแบบหวังว่าแบบเฮ้ยได้แบบ Zhongli สักสองสามตัวไม่ไม่ไม่หลุดเลททั้งสองตัวเลยแม่งเลยอยากจะร้องไห้ดังๆ
อยากจะร้องดังดัง